สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำทาร์ตไข่จาก หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นทำทานเองนะ ก็คือไม่ได้ทำเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องใช้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตัวน้ำทาร์ตเนี่ยเมย์ทำเองนะ เดี๋ยวเรามาค่อยพูดถึงตัวของน้ำทาร์ตว่าใช้อะไรนะ เรามาดูตัวแป้งก่อน นี่ ตัวแป้งนะคะ เมย์ใช้ตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายของทำขนมอะพวกร้านอุปขายอุปกรณ์เบเกอรี่ขายของทำขนมอะจะมีส่วนใหญ่จะมียี่ห้อนี้นะ แล้วก็ในแมคโครก็มี แต่ว่าแมคโครจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะ เอามาดูขนาดกัน ก็จะขนาดประมาณนี้ นะ เป็นสินค้าแช่แข็งนะ เวลาจะนำมาใช้งาน เราก็แค่นำออกมาไว้อุณหภูมิปกติให้เขาคลายเย็นนะ เพราะมันแช่แข็งมาเนาะ แล้วเราก็ค่อยนำมาใช้นะคะ หรือเอามาพักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็ได้ สมมติว่าพรุ่งสมมติว่าเราจะทำตอนเช้าอย่างเงี้ย เราก็กลัวลืม เอามาพักไว้ในตู้ช่องตู้เย็นช่องธรรมดาตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าเราก็นำมามาสำหรับเตรียมอบก็ได้นะคะ โอเค ในส่วนของแป้งทาร์ตจบแล้วนะ โอเค แป้งเราใช้สำเร็จรูปก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะ แค่หาซื้อมาให้ได้เท่านั้นนะคะ ต่อไปเราไปดูส่วนของน้ำทาร์ตนะคะ น้ำเนี่ยซื้อสำเร็จก็มีในแมคโครก็มีร้านอุปกรณ์เบเกอรี่หลายๆหลายๆร้านที่เขามีตัวแป้งขายส่วนใหญ่เขาจะมีน้ำขายด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากทำเองก็ซื้อแบบสำเร็จรูปก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะทำเองนะ ทำทานนิดหน่อยนะคะ ซื้อน้ำมาเยอะๆ แล้วก็ใช้ไม่หมดเราก็เสียดายของใช่ไหม แล้วก็ทำน้ำเองก็ได้ไม่ได้ยาก วัตถุดิบนะคะก็จะมีเป็นไข่นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นมสดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกลิ่นนมเนยครีมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เมย์ใช้เป็นแบบน้ำตาล เบเกอรี่อะค่ะ ของลินตัวนี้นะคะ เป็นแบบเกล็ดละเอียดนะคะ เพราะเวลานำมาผสมกันจะได้ละลายง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้น้ำตาลแบบ ธรรมดาถุงละยี่สิบกว่าบาทก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะต้องคนนานนิดนึงให้เขาละลาย ถ้าใช้แบบนี้มันจะละลายง่ายแค่นั้นเองนะ ใช้น้ำตาลแบบไหนก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำทาร์ตกันก่อนเนาะ ในส่วนของไข่นะคะ เมย์ใช้แค่ไข่แดงนะคะ แยกไข่ขาวออกไปเนาะ แล้วก็ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำตาล นะคะ นี่น้ำตาลนะ ใส่ลงไป นี่นะคะ ก็ยีไข่แดงกับน้ำตาลเข้าด้วยกัน โอเค ประมาณนี้ ได้แล้ว แล้วก็ต่อไปใส่ในส่วนของนมเลยค่ะ ใช้เป็นนมสด นมข้นจืด วิปปิ้งครีม ตามชอบเลย ถ้านมสดก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีความเบา แต่ถ้าหากว่าเป็นนมข้นจืดก็จะมีความมันขึ้นมานะคะ มีความมัน ความนวล ความเจ้มจนขึ้นมาเนาะ นมข้นจืด ที่เป็นแบบพวกคาร์เนชั่นกระป๋องอะค่ะ หรือจะใช้เป็นวิปครีมก็ได้ ถ้าเป็นวิปครีมก็จะมีความมัน แต่ว่าก็ต้นทุนก็จะสูงนิดนึง ในส่วนของนมนะคะ ก็ไม่งงเนาะ มีนมสดใช้นมสด มีนมข้นจืดใช้นมข้นจืด มีวิปครีมใช้วิปครีม รสชาติแตกต่างกันตามความชอบ แต่สำหรับเมย์เมย์ชอบเบาๆหน่อย นมสด แล้วก็มันก็ต้นทุนไม่ได้สูงมาก ทำกินเองนะคะ แล้วก็ หามันวัตถุดิบเอาแบบหาง่ายนะจ๊ะ ในส่วนของกลิ่นนะ เมย์ใช้กลิ่นนมเนยครีมนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลิ่นที่มีติดบ้านก็มักจะเป็นกลิ่นวานิลาเนาะ ใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกลือ เกลือเราก็คือแบบ นิดเดียวอะค่ะ หยิบเนี่ย นิดหน่อยนะคะ หยิบมือนะคะ เกลือ เราใช้แค่นี้ค่ะ ในส่วนของน้ำทาร์ตนะคะ คนให้เข้ากัน โอเค หรือถ้าหากว่าที่บ้านเพื่อนๆไม่ทานน้ำตาลทรายขาวนะ มีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะคะ ทำทานเองเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องซีเรียสมากเรื่องวัตถุดิบขนาดนั้นก็ได้นะคะ เออ ส่วนไข่นะคะ อ่า เป็นไข่เบอร์ใหญ่นะ ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่มีเบอร์หนึ่งจริงๆก็จะเป็นประมาณเบอร์สองก็ได้นะคะ ก็เราก็จะต้องกรองก่อนสักทีหนึ่ง นะ เพราะว่าเผื่อแบบมีเศษไข่หรือเศษ น้ำตาลที่เราคนไม่หมดเนี่ย เห็นไหม มีเศษไข่เศษน้ำตาลที่คนไม่หมด มันจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ปึ้ง นี่ เห็นไหม อ่ะ น้ำทาร์ตของเราก็จะได้มีความเนียนขึ้นนะคะ โอเค ได้แล้วนะ นี่ นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมอบเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูที่หม้ออบนะคะ หม้ออบ เรามีพื้นที่จำกัดเนาะ หม้อทอดไร้น้ำมันไม่ใช่หม้ออบ อือฮึ มันมีพื้นที่ ที่จะใส่ตัวทาร์ตได้ค่อนข้าง จำกัดนะคะ มันไม่เหมือนกับเตาอบใหญ่ๆที่จะใส่ได้หลายอันเนาะ หม้อหนึ่งก็ สี่ชิ้น โดยประมาณสี่ชิ้นนะคะ อันดับแรกนะ เมย์ก็จะนำฟอยล์นะคะ ฟอยล์ มาลองที่ก้น เอาฟอยล์มาลองไว้ก่อน ก่อนที่จะนำน้องวางนะคะ เพื่อที่แบบเผื่อมันหกเละเทะนะคะ หม้อจะได้ไม่เลอะมากนะคะ ก็เป็นช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดในระดับหนึ่งด้วยนะคะ น้องก็ค่อนข้างใช้งานหนักเก่าละ เราต้องดูแลเขาดีๆนะคะ เราเอาเจ้าตัวของแป้งทาร์ตใส่ลงไปเร็วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะตักน้ำ น้ำทาร์ตนะ เนี่ย ใส่ลงไป อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ สี่ชิ้นพอดีนะคะ จะได้ทาร์ตไข่สี่ชิ้นสำหรับสูตรหนึ่งเนาะ ก็พอดีสำหรับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ กับการทำหนึ่งครั้งเอาไว้ทานเองนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอบกันเลย
ที่ตัวของหม้อเขาก็จะบอกว่าเค้กอะอบคือ สองร้อย องศาใช่ไหม แต่อันนี้เดี๋ยวเมย์จะมาอบให้ดูแบบเทียบแตกความแตกต่างนะ เมย์จะอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา แล้วก็ สองร้อย องศานะคะ สิบ นาทีเท่ากัน เดี๋ยวมาดูความแตกต่างว่า จะต่างกันประมาณไหนนะคะ
เรามาเทียบกันชัดๆนะคะ สิบ นาทีหม้ออบลมร้อน เออไม่ใช่ สิบ นาทีหม้อทอดไร้น้ำมัน เรามาเทียบกันแบบชัดๆนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา สองร้อย องศานะคะ โอเค เพื่อนๆชอบ ประมาณไหน โทนประมาณไหน ถ้าเมนะเมชอบอันนี้ เพราะมันกรอบมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้ สำหรับหม้อทอดไร้น้ำมัน ไปลองทำดูนะคะ ก็วิธีเก็บก็เอาใส่ตู้เย็นค่ะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าหากว่าช่องธรรมดาก็ได้เป็นอาทิตย์ ถ้าช่องแช่แข็งก็ได้เป็นเดือนนะ เอามาทยอยอบ เอามาทยอยอุ่นด้วยหม้ออบลมร้อน หรือหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือเตาอบก็ได้นะคะ อือฮึ ถ้าเรามีแค่หม้อทอดไร้น้ำมันก็ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอุ่นก็ได้ อุ่นแค่ไม่ไม่แป๊บเดียวค่ะ อุ่นแค่ให้เขาคลายเย็นก็ประมาณสองนาทีก็ได้ อือฮึ ประมาณนั้นนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย